ณโอกาสนี้จะบรรยายขยายพระธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจท่านทั้งหลาย ผู้มา ทำการปลงธรรมสังเวช ต่อสรีระสังขารร่างไร้วิญญาณของหลวงพ่อ ท่านพระอาจารย์สำราญ ธมฺมธุโร หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนามหลวงพ่อกล้วย ฉะนั้นวันนี้ขอทุกท่านทำจิตของตนให้เป็นปกติสุข สถานการณ์ข้างนอกปล่อยปละละวางซะก่อนในเบื้องต้น วันนี้ทำความเข้าใจกับความตายให้ชัดเจน ความตายเกิดขึ้นทุกขณะ และก็เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยไม่เคยเว้นเลยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน และก็จะมีต่อไปข้างหน้า โดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบัน ยิ่งเสี่ยงต่อการตาย เพราะฉะนั้นในสังคมไทยมีการตายหลายรูปแบบ โดยสรุปแล้วน่าจะได้สักห้ารูปแบบที่พวกเรารู้จักการตาย ตายประการที่หนึ่งก็คือ ตั้งใจตาย สองก็คือตรอมใจตาย สาม ก็คือจำใจตาย สี่ เตรียมใจตาย และห้า เต็มใจตาย ในสังคมไทย เกิดภาวะการที่ทำให้คนไทยตายได้ง่ายๆถ้าใครได้ทำสองอันสุดท้ายชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนในพุทธศาสนา เพราะปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงวางกฎกติกามารยาทให้พวกเราพวกเราทั้งหลายทำความเข้าใจกับความตาย ไม่ว่าพระไม่ว่าเณร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นั่นก็คือสูตรสำเร็จของการเจริญมรณานุสติ เป็นหนึ่งในหลักธรรมที่ใครประพฤติปฏิบัติแล้วยังลงสู่ความเป็นอมตะ ฉะนั้นเราจะสังเกตทุกยุคทุกสมัยคนต้องการความเป็นอมตะ ไม่ว่าในศาสนาใด แต่จนแล้วจนรอดไม่เคยมีใครหนีพ้นความตาย พระพุทธเจ้าจึงสรุปความตายไว้ให้พวกเราได้พิจารณาเป็นหนึ่งในหลักของอภิณหปัจจเวกขณธรรมห้าประการ นั่นก็คือเรามีความแก่เป็นธรรมดาล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ นี่ประการหนึ่ง สอง เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา ล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ สาม เรามีความตายเป็นธรรมดา ความตายไปไม่ได้ สี่ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง ไม่สามารถจะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ ไม่ภาคเป็นก็ภาคตาย ไม่ภาคร้ายก็ภาคดี จำเป็นต้องภาคกันอยู่ดี ไม่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ และประการสุดท้ายทุกท่านมีกรรมเป็นของตนเอง ใครทำกรรมใดไว้จะต้องรับผลของกรรมนั้น นี่คือกฎกติกามารยาทของทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ เพราะฉะนั้นทั้งห้าประการเป็นสัจธรรมสากล คือเป็นทุกคนทั่วโลก ไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นเฉพาะในพุทธศาสนา ทุกศาสนาจึงมีวิธีการจัดงานศพทุกที่ที่มีคน เพราะฉะนั้นประเพณีงานศพจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่หนีไม่พ้นสี่ประการ นั่นก็คือ หนึ่ง เผา สอง ฝัง สาม ก็คือทิ้ง และสี่ก็คือลอยน้ำ เพราะฉะนั้นการฝังศพ เผาศพ หรือลอยศพ หรือแม้กระทั่งทิ้งให้เป็นอาหารของสัตว์ต่างๆ ที่เขากินซากศพเป็นอาหาร ก็เป็นพิธีกรรมของการทำทำศพให้เกี่ยวกับศพมาตลอดทุกยุคทุกสมัย ย้อนกลับไปถึงความตายห้าประการ ที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้น หนึ่งก็คือตั้งใจตาย คนที่ตั้งใจตาย ปัจจุบันเริ่มจะมีการตั้งใจตายเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน มันไม่น่าทัศนา หรือไม่น่าที่จะมีชีวิตอยู่ จึงมีคนฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นคนใดที่อยากจะตาย แล้วก็ตั้งใจที่จะตาย แล้วลงมือฆ่าตนเองตายจนสำเร็จความมุ่งหมาย นั่นแหละชื่อว่าตั้งใจตาย สองก็คือตรอมใจตาย บุคคลเหล่านี้ผิดหวัง ไม่อกหักก็รักคุด หรือไม่ได้ดั่งใจ ลูกไม่ได้อย่างตัว ผัวไม่ได้อย่างใจ ก็มีอาการผิดหวังชอกช้ำระกำใจอยู่ไปบั้นสุดท้ายตรอมใจตาย ส่วนประการที่สาม ก็คือ ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่เหตุการณ์บังคับให้ตาย เรียกว่าจำใจตาย ก็คือถูกปล้น ถูกฆ่า ถูกคนอื่นขู่ฆ่าจนกระทั่งให้ตนเองสิ้นชีวิตลง จึงเป็นการตายแบบจำใจฝืนใจตาย ทั้งสามประการนี้เป็นการตายโหงทั้งหมด ไม่ว่าจะตายในลักษณะใดก็แล้วแต่ ถ้าได้ตั้งใจตายตรอมใจตายแล้วก็ให้คนอื่นทำให้ตายหรือว่าทำให้ตนเองสิ้นชีวิตลงในขณะที่มีชีวิตอยู่ เป็นการตายโหงก็คือตายโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงเรียกว่าตายโหง เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนาท่านแยกความตายไว้ชัดเจน ก็คือสองประการสุดท้ายเตรียมใจตาย พระพุทธเจ้าให้เตรียมทุกขณะจิต เพราะว่าทุกขณะจิตของพวกเรามีความตายเกิดขึ้น หนึ่งตายภายนอก สองตายภายใน ตายภายนอกก็คือรูปร่างกายธาตุขันธ์ไม่สามารถจะทรงชีวิตอยู่ได้ ชีวิตินทรีย์ก็คือความต่อเนื่องของชีวิตขาดสะบั้นลง ถ้าทางการแพทย์ก็คือสมองหยุดเคลื่อนกราฟชีวิต หรือกราฟสมองไม่เคลื่อนไหวหยุดนิ่ง นั่นคือการตายทางแพทย์ แต่ในทางพุทธศาสนาการตายทางร่างกาย ท่านบอกว่าถ้าตราบใดจุติจิตก็คือจิตดวงสุดท้ายยังไม่ออกจากร่าง แสดงว่ายังไม่ตาย แต่ถ้าจุติจิตได้เคลื่อนออกจากร่างเป็นจิตดวงสุดท้ายไปถือปฏิสนธิใหม่เป็นการตาย อย่างชัดเจนในทางพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นนั่นคือการตายภายนอก ส่วนการตายภายใน ในทางพระพุทธศาสนามีการตายภายในชัดเจนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คำว่าตายก่อนตาย ก็คือกิเลสตาย กิเลสตายคนยังอยู่ แต่ถ้าทั้งกิเลสทั้งคนตาย ภาษาพระท่านใช้คำว่าปรินิพพาน ก็คือดับสนิทดับรอบไม่กลับมาเกิดอีกเลย เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาท่านจึงให้เตรียมตัวตาย โดยเฉพาะในสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่จะมาเตรียมใจตายได้ เพราะเรามีโอกาสตายทุกขณะ เพราะพื้นที่ประเทศไทยทุกพื้นที่ในปัจจุบันเป็นพื้นที่เสี่ยงเกือบทั้งหมด บุคคลที่นั่งอยู่ใกล้เราก็เป็นบุคคลเสี่ยง แม้แต่อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ไม่เว้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่พวกเราจะตายจึงมีเพิ่มมากขึ้น ธรรมะหมวดนี้หรือธรรมะเรื่องนี้จึงแสดงตัวชัดเจนในขณะปัจจุบันทั่วโลกเพราะฉะนั้นอันนั้นคือลักษณะของการตายที่ปรากฏทำให้พวกเราได้เตรียมตัวหันใจเข้าสู่พระพุทธศาสนา จนกระทั่งถึงบทสุดท้ายวินาทีสุดท้ายลีลาศาสตร์ชีวิตสุดท้ายก็คือเต็มใจตาย เต็มใจตายก็คือพร้อมตายทุกขณะจิต ถึงแม้จะอยู่ก็อยู่อย่างมีคุณค่า ถ้าหากจะจากไปก็จากไปด้วยคุณค่าที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่หลวงพ่อ อันท่านพระอาจารย์สำราญ ธมฺมธุโรหรือหลวงพ่อกล้วยของพวกเราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง วันนี้ท่านมรณภาพเพียงรูปเดียว แต่ทุกท่านที่นั่งอยู่ในธรรมศาลาแห่งนี้ได้บุญจากการตายของท่าน การตายครั้งนี้จึงเป็นการแสดงธรรมชั้นสูง เป็นการแสดงธรรมครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงภาวะธรรมชาติที่ชัดเจนที่สุดให้เห็นเป็นรูปร่าง และก็ให้เห็นเป็นชิ้นเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นตนชัดเจน เพราะฉะนั้นการเต็มใจตายจะเกิดมีขึ้นก็ต่อเมื่อเราพร้อมตายและพร้อมอยู่ พร้อมอยู่ก็คือหากจะมีชีวิตอยู่ก็ทำหน้าที่สร้างคุณค่าให้กับตนเอง มองไปข้างหน้ามีหวังเห็นสวรรค์รำไร มองกลับคืนหลังไม่มีอันใดที่จะห่วงจะใยต่อไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการได้เตรียมตัวพร้อมซักซ้อมดีท่าทีสง่าคุณค่าพลั่งพร้อม จึงเป็นบุคคลที่เต็มใจตายอย่างภาคภูมิ นี่คือการตายในทางพระพุทธศาสนา ส่วนในตำราทางพุทธศาสนาหรือคัมภีร์พุทธศาสนาท่านเจาะลึกลงไปอีกว่าการตายมีสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือคณิกะมรณะตายทุกขณะจิต ผู้ใดเจริญวิปัสสนาจะเห็นการตายชนิดนี้เกิดขึ้นทุกขณะจิต ทุกลมหายใจทุกวินาทีมีการตายเกิดขึ้น โดยเฉพาะลมหายใจเข้าลมหายใจออกแต่ละครั้งตายทุกครั้ง แต่เป็นคณิกะมรณะมองเห็นได้ด้วยสายตาของคนธรรมดาได้ยากแต่ผู้ใดหมั่นเจริญประพฤติปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาในพระพุทธศาสนาผู้นั้นจะเห็นการตายที่เกิดขึ้นจากรูปร่างกายของตนเอง ตั้งแต่เบื้องต้นผันชีวิตจากวัยทารกขึ้นสู่วัยเด็กจากวัยเด็กไปสู่วัยรุ่นจากวัยรุ่นไปสู่ผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ผันแปร แล้วก็เคลื่อนคล้อยลอยลงมาเป็นบุคคลผู้เฒ่าชราและบั้นสุดท้ายก็ตายประการที่สองนั่นก็คือสมมุติมรณะ ตายอย่างสมมุติ ทำไมจึงเรียกสมมุติมรณะ ถ้าภาษาอภิธรรมไม่ใช่การตาย เป็นการละ ล่างวางขันในที่นี้ก็คือรูปร่างกายกลับคืนสู่สภาพธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ไม่มีการตายเกิดขึ้น เป็นการแสดงภาวะของธรรมชาติ ท่านเรียกว่าสมมุติเพราะอะไร เพราะตายในลักษณะที่สองตายแล้ว ไปถือคติภพภูมิใหม่อีก ก็คือตายแล้วเกิดใหม่ เป็นสังสารวัฏพระพุทธเจ้าวันประสูติพระองค์จึงยกพระหัตถ์นิ้วเดียว เป็นลิตเติ้ลบุตดาพระพุทธเจ้าน้อยยกนิ้วเดียวประกาศอาสภิวาจาว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่กลับมาเกิดอีกเลยนั่นคือปริศนาธรรมพระพุทธเจ้านิ้วเดียว เพราะว่าท่านหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่อะไรใยดีในชีวิตร่างกายแต่มาทำหน้าที่ถึงวินาทีสุดท้ายขอเป็นครั้งเดียวพระอรหันต์ทุกรูปองค์ทุกท่านก็จะมีลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสมมุติมรณะทำให้พวกเราตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจึงเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของกลุ่มพระอริยะ ท่านพระอริยะจึงไม่กลัวความตายแต่ท่านกลัวการเกิดเพราะฉะนั้นท่านจึงถือเอานิมิตพระพุทธเจ้ายกนิ้วเดียวนั่นแหละเป็นเครื่องหมายว่าขอครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นสมมุติมรณะยังไม่สิ้นสุดไปสู่การตายประการที่สามก็คือสมุจเฉทมรณะตายอย่างดับดิ้นสิ้นกิเลสหมดเชื้อแนวแถวพันธุ์ไม่กลับมาเกิดอีกก็คือเข้าสู่ประตูพระนิพพาน นั่นก็คือการตายสมบูรณ์แบบในพุทธศาสนา งานศพชาวพุทธโดยเฉพาะภาคอีสานทุกหมู่บ้านจึงหว่านข้าวตอกแตกในงานศพเป็นปริศนาธรรมบอกความหมายว่าถ้าจะตายให้ตายคือกันกับข้าวตอกแตกเม็ดที่หล่นลงดินนั้นๆข้าวตอกแตกทุกเม็ดผ่านขบวนการคั่วจึงเป็นข้าวตอกแตกข้าวตอกแตกมาจากไหนมาจากข้าวเปลือกข้าวเปลือกปกติถ้าหว่านลงดินแล้วได้แร่ธาตุน้ำดีดินดีก็จะกลับงอกเป็นข้าวกล้าใหม่ แล้วก็จะเจริญเติบโตแล้วก็สืบเชื้อแนวแถวพันธุ์เป็นต้นกล้าต่อไปอีกแต่ถ้าข้าวเปลือกเม็ดใดเข้าสู่ขบวนการคั่วเรียบร้อยแล้วแตกออกมาเป็นข้าวแตกแตกเบ่งบาน ออกมาให้พวกเราเห็นชัดเจนแสดงว่าข้าวตอกแตกเม็ดนั้นจะกลับไม่กลับมาเกิดอีกหมดเชื้อแนวแถวพันธุ์ท่านจึงเอามาหว่านในงานศพให้คนที่ไปงานศพได้เห็นชัดเจนว่าถ้าจะตายให้ตายดุจดังข้าวตอกแตกเม็ดนั้นๆเพราะข้าวตอกแตกนั่นแหละประกาศภาวะพระนิพพานในทางพุทธศาสนาข้าวตอกแตกเม็ดนั้นเป็นชาติสุดท้ายเป็นพันธุ์สุดท้ายไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะการตายในทางพระพุทธศาสนา แล้วเราทำอย่างไรทีนี้พระพุทธเจ้าก็มีวิธีการให้พวกเราเจริญมรณานุสติ เห็นคนตายอยู่ต่อหน้าหรือได้ข่าวคนตายให้สำเนียกตนเองขึ้นมาทันทีว่าเราก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่จะตายต่อไป เพราะฉะนั้นธรรมสังเวชจึงเกิดขึ้นในงานศพทุกศพจึงมีพระสงฆ์องค์ประกอบต่างๆเกิดขึ้นเหมือนที่พวกเรากระทำอยู่ในขณะนี้มาปารภเอาร่างอันไร้ วิญญาณของหลวงพ่อกล้วยเป็นลักษณะเป็นตัวอย่างเป็นอาจารย์ใหญ่ในขณะนี้แล้วก็มาปรงธรรมสังเวชตามพระดำรัสสั่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ได้อัญเชิญมากล่าวในเบื้องต้นว่าอัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวเป็นต้นมีความหมายนัยยะสำคัญว่า ความเพียรควรกระทำในวันนี้เพราะเราไม่ทราบว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้หรือไม่ เพราะความตายมีเสนา หรือมีหมู่มากเราไม่สามารถจะต้านทานความตายได้ในชีวิตของเราเลยให้พิจารณาธรรมชาติตอนนี้มะม่วงหลายต้นกำลังเริ่มสุก มะม่วงเกิดขึ้นจากดอกแล้วก็จับเป็นผล แล้วก็เติบโต จนกระทั่งแก่แล้วก็สุก แล้วมันมีมะม่วงกี่ลูกที่มัน ที่มันสามารถห้อยอยู่บนกิ่งของมันได้จนกระทั่งสุกเองและก็หล่นลงเองชีวิตของคนก็ประดุจดังมะม่วงลูกนั้นๆส่วนมากจะถูกลมพัดตั้งแต่ต้นไม่งั้นก็ถูกคนสอยไม่ถูกคนสอยก็ถูกนกกาจิกกินที่จะเหลือรอด ปากนกปากกาหรือจะเหลือรอดบุคคลและก็หล่นลงเอง มีอยู่ไม่กี่ลูกชีวิตของเราก็เป็นดุจดังเช่นนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ ให้พวกเราทั้งหลายได้สำนึกสำเนียกว่าความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์พันลึกลับอะไรเป็นเรื่องปกติและก็เป็นกันทั่วโลกอนิจจังสังขาราว่าไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอไพร่ผู้ดีเข็นใจตายเจนยอมแม้แต่หมอก็ยังตายวาชีวีเคยพบมีบ้างที่ไหนใครไม่ตาย เป็นความจริงสิ่งสัตว์สันทัดเที่ยงอย่าหลีกเลี่ยงกล่าวกุคำมุสาสัตว์นั้นเกิดสัตว์นั้นตายวายชีวา นี้คือกฎธรรมดาของรูปนาม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกฎธรรมชาติที่ทุกท่านจะต้องทำใจยอมรับ เพราะเป็นสัจธรรมสากลแล้ว พระพุทธเจ้าแนะนำให้เจริญมรณานุสติเพื่ออะไร อย่างน้อยๆเห็นประโยชน์สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือเพื่อให้พวกเราเข้มแข็งรับมือกับความตายของบุคคลรอบข้างได้อย่างมีสติ ไม่หลงตนเองจนกระทั่งไม่สามารถตั้งอกตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่งามได้ พุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ชัดเจนว่าให้พวกเราตั้งอกตั้งใจทำทักษิณาทาน ก็คือการทำบุญอุทิศไปหาผู้ตายหลังจากมีผู้ตายส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ในส่วนนี้ดีกว่าจะมานั่งร้องไห้รำเพ้อรำพันถึงผู้ตายซึ่งไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักความตายชัดเจนเราก็จะตั้งสติรับความตายได้อย่างชัดเจนสำหรับผู้ที่อยู่รอบข้างและเป็นที่รักที่เคารพนับถือของพวกเราได้ง่าย ประการที่สองก็คือทำให้จิตใจของเราเองเข้มแข็งฉลาดรอบรู้แล้วก็รู้ตนเองชัดเจนจนกระทั่งสามารถเตรียมใจตายและก็ตายอย่างเต็มใจตายอย่างมีคุณค่าตายอย่างเป็นผู้ไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายเพราะตายอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือลักษณะการตายในทางพระพุทธศาสนาจึงให้พวกเราอย่างน้อยๆได้เตรียมสามทอ ทอที่หนึ่งก็คือเตรียมทุนให้พร้อมทุนทั้งภายนอกทั้งภายในให้ชัดเจนทุนภายนอกก็คือดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรงอบอุ่นแล้วก็มีคุณค่าถ้าได้คุณค่าภายนอกอย่างนี้ภายในก็ง่ายที่จะเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับความจริงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราในวันข้างหน้าซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันที่พวกเราก็จะเป็นเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ทำให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าได้เตรียมทุนตรงนี้พร้อมพอแล้วอย่าลืมเตรียมธรรมใส่ตนเอง ทอที่สองคือทอธรรมธรรมที่ว่าก็คือเรามีความแก่ความเจ็บความตายมีความพลัดพรากมีกรรมเป็นของตนเองธรรมทั้งห้าประการเจาะจงลงมาที่ความตายถ้าอยากชัดเจนให้ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจชัดเจนสบตากับความตายเป็นมิตรกับความตายแล้วความตายจะไม่ทำร้ายเราแต่จะให้ประโยชน์สดที่ผลเกิดเป็นผู้เป็นคนที่ไม่ประมาทในชีวิตในวัยที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้ถ้าได้เตรียมธรรมใส่ตนเองชัดเจนแล้วบั้นสุดท้ายเตรียมทางให้ดีๆทางในทางพุทธศาสนาสรุปสั้นๆเท่าที่โอกาสเวลามี ทางที่หนึ่งวิสุทธิมรรคทางไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นเหมือนที่พระพุทธเจ้าเหล่าพระอรหันต์ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็คือทางไปสู่พระนิพพานใครอยากได้เส้นทางเส้นทางสายนี้ไปสู่เส้นทางสายนี้เชิญเจริญวิปัสสนาให้ชัดเจนเห็นตนเองชัดตั้งแต่ฝ่าเท้ายันปลายผมว่าเป็นเพียงรูปนามเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่เกิดมาชั่ววางชั่วคราวเอารูปร่างกายเป็นอุปกรณ์ในการเจริญกรรมฐานจนกระทั่งเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงเห็นทุกขังความไม่ทนเห็นอนัตตาความไม่แท้ชัดเจนแล้วนั่นแหละคือหนทางที่เรียกว่าวิสุทธิมรรคที่ควรขยับเข้าไปใกล้และแสวงหาให้ชัดเจนซึ่งมีอยู่ที่ตัวเรานี้ไม่ได้อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่กับคนอื่นแต่อยู่ที่กายาวานาคืบนี้ ส่วนทางสายที่สองเรียกว่าสุคติมรรคมีสามซอยให้เลือกซอยที่หนึ่งก็คือพรหมโลกซอยที่สองก็คือเทวโลกซอยที่สามก็คือมนุษย์โลกใครอยากไปพรหมไปพรหมโลกเจริญสมถกรรมฐานยึดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเป็นกรรมฐานแล้วก็ทำจิตของตนเองให้สงบแน่นิ่งถ้าตายในขณะจิตสงบอย่างนั้นมีโอกาสไปเกิดเป็นพรหมในพรหมโลกอ้าวถ้าไม่ถึงพรหมโลกไปเพียงแค่เทวดาตัวอย่างเทวดาที่ท่านยกมาในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหกชั้นก็คือชั้นจาตุมชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมาชั้นปรนิมทั้งหกชั้นนี้เป็นที่ไปของผู้ที่ทำทานศีลภาวนาให้เกิดขึ้นแล้วก็มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าส่วนซอยสุดท้ายมนุษย์โลกทำยังไงถึงจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ในทางพุทธศาสนาท่านให้เจริญมนุษยธรรมหรือเบญจศีลเบญจธรรมก็คือศีลห้าข้อเท่านั้นก็สามารถกลับมาเกิดเป็นคนถ้าอยากร่ำรวยสวยเท่เก๋หล่อเข้าไปก็ทำให้ประณีตบรรจงยิ่งขึ้นกว่าปกตินี่คืออานิสงส์ที่ท่านกล่าวไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นนี่คือสุคติมรรคก็คือทางไปสู่สุคติสุดท้ายถ้าใครเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วจะไม่มาสู่เส้นทางสายนี้อีกเลยนั่นก็คือทุกขติมรรคมีสี่ซอยซอยที่หนึ่งนรกซอยที่สองเปรตซอยที่สามอสุรกายซอยที่สี่เดรัจฉานเป็นอบายภูมิเป็นทุกขติมรรคไปยากไปลำบากไปทุกเข็ญทุกร้อนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้พุทธบริษัทสี่เว้นซอยทั้งสี่นี้ยกจิตตนเองขึ้นสู่มนุษยธรรมเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบในแต่ละวันด้วยศีลห้าข้อ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านทุกคนต่างเป็นผู้มีกายที่เป็นปกติมีศีลทางกายและเป็นผู้มีวาจาเป็นปกติได้เปล่งวาจาที่เป็นวจีสุจริตเรียบร้อยแล้วขอทุกท่านน้อมจิตน้อมใจอันเป็นบุญเป็นกุศลทำจิตให้เป็นกัลยาณจิตที่ดีที่งามน้อมบูชาดวงจิตวิญญาณหรือคุณงามความดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์สำราญ ธมฺมธุโร หลวงพ่อกล้วยของพวกเราให้ท่านเป็นผู้มี สุคติเป็นที่ไปในปรายภพเบื้องหน้า ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จและขออานิสงส์แห่งการฟังพระธรรมเทศนาในค่ำคืนของวันนี้จงเป็นพรสะท้อนย้อนกลับให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้เจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรสี่กราบคืออายุขอทุกท่านอายุยั่งยืนนานเพื่อที่จะได้ประกอบการบุญการกุศลวันนะมีผิวพรรณที่ผุดผ่องใส สุขะมีความสุขกายสบายใจพละมีพลานามัยเข้มแข็งแรงพระพุทธเจ้าเหล่าพระอรหันต์ได้ตรัสรู้ธรรมอย่างไรบรรลุธรรมอย่างไรเข้าถึงพระนิพพานแล้วอย่างไรขอพวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนแห่งการบรรลุธรรมนั้นและเข้าถึงพระนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ